สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการทำขนมจีบนะครับ เป็นไส้กุ้งกับไส้หมูนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะใส่น้ำมันหอย แล้วก็แป้งข้าวโพดนะครับ แล้วก็น้ำมันงาครับ แล้วก็พริกไทยดำครับแล้วก็ผงปรุงรสรสหมูหลังจากที่เรานำส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ใส่ลงทั้งหมดแล้วเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ เราจะคลุกไปเรื่อยๆนะครับแล้วหลังจากที่เราคลุกเสร็จนะครับเราก็จะทิ้งหมูของเราไว้ประมาณ1ชั่วโมงครับ หลังจากหมูครบ1ชั่วโมงนะครับเราก็จะมา เริ่มห่อกันเลย เราสามารถห่อแบบไหนก็ได้นะคะไม่มีกฎตายตัวครับแต่ว่าห่อแบบนี้เพื่อความสวยงามครับ แล้วการห่อขนมจีบนะครับก็ยังเป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวได้ด้วยนะครับ พอห่อเสร็จแล้วนะครับเราก็เตรียม ขึ้นนึ่งครับโดยการใช้ซึงครับ พอนึ่งได้ที่นะครับเราก็จะโรยน้ำมันงาอีกรอบนะครับเพื่อสีสันที่สวยงามครับ นี่นะครับก็เสร็จแล้วก็มาจัดจานได้เลย ก็วันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการทำขนมจีบครับ ง่ายมากทุกคนสามารถทำตามได้หมดเลย